สวัสดีทุกคน วันนี้ภาวิจะพาทุกคนไปร้านขายสินค้ามือสอง ไปดูซิว่าวันนี้ภาวิได้อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ โอเคทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาดูซิว่าเอ่อภาวิได้อะไรมามั่งนะ ก็คือไปร้านขายเอ่อสินค้ามือสองมาสองร้านนะ ก็อันดับแรก เลยที่ภาวิได้ จากร้านแรกนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ที่ชั่งน้ำหนัก อันเนี้ยร้านแรกไปเขาแปะป้ายเป็นสีขาวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาวิก็ได้เป็นป้ายสีขาวมาก็คือจากราคาเต็มก็ลดเหลือ ครึ่งได้ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ถ้วยหรือคัพอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าภาวิจะเอามาใส่ต้นไม้ก็ ราคาอยู่ที่ สองเหรียญตัวนี้นะ ก็เป็น กระถางเหมือนกัน นี่ก็เป็นกระถางก็ได้มาในราคาหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวภาวิก็จะมาใส่ต้นไม้เช่นเดียวต่อมา ทะเล ไนกี้จ้าทุกคนกางเกงไว้ออกกำลังกาย สภาพดีมากเลยไซส์มีเดียม ราคา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า วันนี้นะคะที่ Goodwill เขาแปะป้ายเป็นสีเขียว สีเขียวก็จะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายสีอ่ะป้ายสีเขียว ทะดึงตัวนี้เลยเป็น purse นะ เป็นกระเป๋า น่ารักทุกคนดูดี ป้ายสีเขียว ราคา หกเหรียญเจ็ดสิบเก้า นะ ก็ลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณ สาม สี่ สี่เหรียญ เฮ้ยทุกคนน่ารักมากเลยชอบ ลุกดู เดี๋ยวให้ดูข้างในนี่ เปิดออกไปปุ๊บ มีช่องไปอีก มีซิปน้อย ซิปโอ้ที่ใส่ของ ช่องเล็กช่องน้อย ถูกใจมากเลย นี่ ทั้งหมดนี้เป็นสินค้าที่ภาวิได้มาจากร้านขายสินค้ามือสองก็คือไปสองร้านแล้วก็จะไปอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของภาวินะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องของภาวิด้วยนะคะ แล้วก็ภาวิจะ เอ่อ พาทุกคนไปร้านขายสินค้ามือสองอีกค่ะ หรือว่าไปดูอะไรอย่างอื่นมากมายแถวๆที่ภาวิอยู่นะ ภาวิอยู่ อ่า สหรัฐอเมริกานะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย